สิเข้าบ่ครับ เดือนกลางงายนะครับมื้อนี้ เดือนแจ้งจ่างป่างนะครับ เบิ่ง พี่น้อง เดือนแจ้งจ่างปัง ลองเบิ่งครับผม ตัวแรกครับมาแล้วครับ บ่ได้ฮ้องเลยนะครับ พี่น้อง ตัวแรกนะครับมาแล้ว ได้ผลนะครับ บ่ได้ตัดต่อนะครับ ได้ผลนะครับ บ่ได้ตัดต่อเลยนะครับ สะดิ้งจิ๋วนะครับ ครับผม สวัสดีครับ วันนี้กับ Pongponอนทัวร์นะครับ มาลองสะดิ้งจิ๋วนะครับ ความยาว35เซนนะครับ สะดิ้งจิ๋ว บ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใดนะครับ เดี๋ยวมาติดตามครับ วันนี้กลับมามุ่งหน้าห้างนะครับ เดี๋ยวมาติดตามครับผมว่าตอกสะดิ้งจิ๋วสิทำงานบ่มื้อนี้ ครับ อันนี้เป็นป่านะครับ ห้าง หญ้าห้างนะครับ หญ้าฮกนะครับ มื้อนี้ ฮกมันตึงนะครับ เดี๋ยวสิลองสั่นตอกเบิ่งนะครับ ว่าสิเข้าบ่นะครับ เดือนกลางงายนะครับมื้อนี้ เดือนแจ้งจ่างป่างนะครับ เบิ่งพุ่น พี่น้อง เดือนแจ้งจ่างป่างนะครับ ลองเบิ่งครับผม ตัวแรกครับมาแล้วครับ บไดีห้องเลยนะครับ พี่น้อง ตัวแรกนะครับมาแล้ว ได้ผลนะครับ ไม่ได้ตัดต่อนะครับ ได้ผลนะครับไม่ได้ตัดต่อเลยนะครับ สะดิ้งจิ๋วนะครับ แป๊บนึงเด้อ เจิมนะครับ ตัวแรกนะครับสะดิ้งจิ๋วนะครับ ปาดมาไว้ขนาด พี่น้อง สั่นเข้าเดียวนะครับมาเลยนะครับ สะดิ้งจิ๋วนะครับทำงานนะครับพี่น้องเอ้ย สะดิ้งจิ๋วทำงานนะครับ สั่นเข้าเดียวนะครับหัวจะมาหวดกับสั่นเลยนะครับ ซักก็เต็มหัวนะครับ บ่มีเสียงห้องนะครับจังสีนี้ สั่นต่อได้นะครับบ่มีสิทธิ์ห้องนะครับ หลังจาก หลายมือมากนะครับ ไปสั้นตอก ยิงบ่ถึกนะครับ มันเป็นน้ำสายนะครับ มันอย่างกระติกนะครับก็เลยเปลี่ยนใหม่นะครับ เอาจักโตดู เบาไฟแป๊บนึงนะครับ มาแล้วครับแต้มสอง ไปโตโต้หนี หนี แต้มสองนะครับ สดิ้งจิ๋วนะครับ เรียบร้อยนะครับ สดิ้งจิ๋วครับแต้มสองนะครับมาแล้วนะจ๊ะ จิ๋วแต่แจ๋วครับผม ได้อยู่ ครับผมวันนี้ครับ ตอกสดิ้งจิ๋วนะครับ ผ่านนะครับ เก็บสองแต้มพอแล้วครับ ครับ ตอกสดิ้งจิ๋วนะครับ สองคู่นะครับ ผ่านทั้งสองนะครับ ความยาว35เส้นนะครับ เก็บสองแต้มนะครับ ครับผมตอกสดิ้งจิ๋วนะครับ เก็บสองแต้มนะครับ เพิ่งเข้าเซตนะครับ เมื่อตอนแรกเนี่ยนะครับ เอาละครับผมจะเจอกันครับคลิปหน้า